ครัวบ้านยายเป๊อะสวัสดีค่ะ ใครเคยทานข้าวเหนียวนึ่งกับกล้วยแล้วโรยด้วยมะพร้าวทึนทึกหรือมะพร้าวอ่อนไหมคะ รับรองนะคะว่าอันเนี้ยอร่อยจริงๆค่ะ ได้ความหวานธรรมชาติด้วย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำด้วยกันเลยค่ะ
เราใช้เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะ ล้างจนน้ำใสแล้วก็แช่เอาไว้1คืน อันนี้เราแช่เอาไว้1คืนแล้วนะ เห็นไหมคะว่าน้ำเนี่ยจะใสเห็นเม็ดข้าวเลย เดี๋ยวเราจะเทข้าวเหนียวไว้ในหวดก่อนนะคะ ให้เขาสะเด็ดน้ำก่อน ก่อนที่จะนำไปนึ่งเนาะ นี่ก็ใช้เป็นกล้วยน้ำว้าสุกงอมนะคะ แล้วก็หั่นเป็นลักษณะแว่นๆ หั่นขวางแบบนี้เนาะ อันนี้เราก็หั่นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นำข้าวเหนียวมาคลุกค่ะ เราเองเราก็ใช้วิธีการกะแบบนี้ค่ะ เนี่ยแล้วก็เอาข้าวเหนียว เอ้ยไม่ใช่ เอาอย่างเงี้ยคลุกๆแบบนี้ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็เอาไปนึ่งนะ อย่างนี้ ก็น่าจะพอแล้วนะ ใส่ข้าวเหนียวน้อยๆ กล้วยเยอะๆอย่างนี้นะ เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวข้าวเหนียวอืดอีกก็น่าจะได้ เดี๋ยวขออีกนิดนึง เราก็นำกล้วยกับข้าวเหนียวนะคะ มาใส่ในซึ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยใช้ผ้ามุ้งในการกรอง แล้วนี่ก็เป็นมะพร้าวอ่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะนำเกลือนะคะ มาคลุกเคล้ามะพร้าวอ่อน ให้แบบเค็มนิดๆ เวลานำไปโรย อันเนี้ยมันจะได้รู้สึกเค็มหวานกำลังดีนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปตั้งซึ้ง เอ้ย นำซึ้งไปตั้งนะ แล้วก็ตลบอันนี้มาผ้ามุ้งมานะคะ ฝาปิดเอาไว้ นึ่งทิ้งเอาไว้สักประมาณ 20 นาทีก็สุกแล้วนะ เกลือเราจะใส่ไปไม่เยอะนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งโรยด้านหน้า ใครจะใส่มะพร้าวเยอะกว่านี้ก็ดีนะ เพราะว่าเรามีแค่2ลูกเนาะ ถ้าใส่เยอะๆจะหอมกลิ่นอบอวนมากๆเลย เกือบลืมไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำรูตรงนี้เนาะ เห็นไหมคะ ให้ความร้อนมันทั่วถึงเนาะ เมื่อกี้ลืมทำรูเอาไว้ เดี๋ยวเราจะมา ใส่อันนี้นะคะ ใส่มะพร้าวที่เราคลุกเกลือไว้ โอ้ยกำลังร้อนๆ ถ้าได้กินร้อนๆนะ อู้จะอร่อยมาก เราก็จะกลับแล้วก็คลุกข้าวเหนียวนิดนึง นี่มะพร้าวที่เราเคล้าเกลือไว้นะคะ ก็ใส่เข้าไปเลยนึ่งเข้าไป ตอนนี้มันก็เกือบได้แล้วแหละ เดี๋ยวนึ่งอีกสักประมาณ5นาทีก็ได้นะ แต่เราจะคลุกมะพร้าวให้ทั่วนะคะ เพราะว่ามะพร้าวเนี่ยเขามีรสเค็มเนาะ มันจะได้ตัดเค็มเข้าไปหน่อยๆ ในความหวานของกล้วย เนี่ยมันเป็นขนมที่ทำง่ายมากๆ ใครจะทำขายก็ได้นะคะ ไม่ยากเลย แล้วก็ ไอ้นี้ด้วย อร่อย ก็อย่าลืม เว้นรูเอาไว้หน่อยนึง แล้วก็เดี๋ยวนึ่งอีกสัก5นาที ถ้าเกิดว่าเรา ไม่นึ่งแล้วก็เอามะพร้าวคลุกเลยมันก็ได้เนาะ แต่ว่าเราก็กลัวมะพร้าวเสีย ถ้าเกิดว่าเราเก็บเอาไว้นานนะคะ มะพร้าวเนี่ยถ้าเกิดนึ่งนานเกินไปมะพร้าวก็แดงนะ กล้วยก็เหมือนกัน ถ้านานเกินไปกล้วยมันก็จะแดง เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาชิมก่อนเลย วันนี้เราจะทำเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแนนจะทำเอาไปให้เพื่อนๆได้ชิมนะคะ วันนี้มีจัดมีตติ้งเล็กๆกันนะคะ ที่บ้านเพื่อนเนาะ ก็เอากับข้าวไปคนละอย่างสองอย่าง รับผิดชอบไป แล้วก็เอาไปนั่งกินด้วยกันนะ โอ้ มันเป็นอะไรที่แบบ มีความสุขมากๆเลย ไม่ค่อยชัด ไม่ค่อยโฟกัส โอเค
เป็นเมนูที่ทำง่ายแต่หาทานยากและอร่อยมาก อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ